โอเค สวัสดีค่ะ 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 วันนี้วันนี้ เดี๋ยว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  เสียงอยู่เครื่องไหน <laughs> เสียงอยู่เครื่องไหน เรามาทำผัดเมนูผัดพริกเผาหมูกรอบนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องก่อนนะคะ อันนี้ เดี๋ยวนะ โอเค อันนี้เป็นพริกนะคะ พริกสด ผัดพริกเผาวันนี้สุดจะไม่ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ เพราะไม่ชอบ นะคะ ตามปกติเขาจะใส่กันนะคะ แต่ว่าสุไม่ใส่นะคะ เพราะว่าใส่ไปก็ไม่กินก็เขี่ยวออก <laughs> นะใส่นะคะ มาหั่นพริกกันก่อนนะคะ นะคะ นี่พริกสดนะคะ อันนี้เป็นหมูกรอบนะคะทำเมื่อเช้านี่แหละ ยังเหลือชิ้นหนึ่งค่ะ ชิ้นหนึ่งก็ผัดไปตอนกลางวันนะ กระเทียม นะคะ อันนี้เป็นหมูกรอบนะคะ แล้วก็กรอบแล้วก็มาหั่นกันนะคะ แล้วแต่คนชอบชิ้นใหญ่เล็กชิ้นใหญ่เนาะ แล้วก็หั่นบางๆนะคะเนาะ เดี๋ยวนะเอาโทรศัพท์เครื่องนี้มาก่อน อันนี้อยู่ในครัวนะคะ อยู่ในครัว อันนี้อยู่ในครัว นะ ใหญ่ไหมคะ คุณลูกหนอน คุณลูกหนอน สวัสดีค่ะ ว้าว เจ็ดอย่างไม่ควรทำกับแม่ <laughs> อ๋อ มีปังสองคลิปค่ะ มีคลิปหนึ่งอีกคลิป คลิป คลิปสอง คลิปอะไรนะ เอ่อ คลิป คลิป คลิปโครงไก่น่ะ อ่า <laughs> หลักแสน ได้มันก็หลักหมื่นหลายคลิปอยู่ค่ะ ขอบคุณคุณลูกหนอนนะคะ วันนี้มาผัดกะเพรา โอ้ไม่ใช่ <laughs> พูดผิด <laughs> มาผัดพริกเผาหมูกรอบค่ะ ทีแรกว่าจะทำคลิป เออ เดี๋ยวเราขึ้นไลฟ์สดอะไรดีกว่า อ๋อ อ๋อค่ะ <laughs> คงถูกโฉลกอะ <laughs> คงถูกโฉลก เป็นไงคะ นี่แล้วก็ แล้วก็หั่นเลยนะ หมูกรอบทำเองเมื่อเช้านะคะกินให้หมดเลย <laughs> ขอบคุณคุณลูกนอนนะคะ อันนี้ก็ แล้วก็หั่นเสร็จแล้วนะ เราก็ไม่มีคลิปอะไรจะลงนะคะ ก็ลงไปเรื่อย ไม่ได้ไปเที่ยวตลาดเหมือนคุณลูกหนอนเนาะ เราไม่ได้ไปเที่ยวตลาดเนาะมีตลาดจะไป นี่ใบใบโหระพานะคะ ขอบคุณนะคะ นะคะ อ๋อ ไม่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 ชอบผัดกะเพราคุณนุ่นหนอนเดี๋ยวจะมาผัดพริกเผากันนะคะวันนี้แล้วก็เตรียมไปนะคะเนี่ย หมูกรอบใบโหระพาแล้วก็ บอส บอส <laughs> ฝากดูหน่อยเพราะว่าสูตรขึ้นขึ้นขึ้นน่ะ มันเด้งออกมันเด้งออกไม่รู้ว่าสูตรปวดโคไหม ไม่ใช่บอสฟังก่อน ฟังก่อนก่อนก็สิ ขึ้นแล้วอ่ะ กดเข้าไปใช่ไหมมันมันขึ้นอะไรไม่รู้มันมันให้แทรกสดอะไรไม่รู้น่ะมันเด้งออก มันเด้งออกแล้วก็กด แล้วก็กดใหม่ กดใหม่แล้วมันไม่รู้ว่าสุกเปิดโคไหมถือว่าจะถามอยู่นี่ ไม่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 เข้าใจว่าจะตัวเองน่ะเปิดโคมันมันออกจากตัวตัวตัวเราใส่โคไหมเพราะว่าเราใส่อยู่ ก็เลยว่าจะถามเมื่อกี้ว่าจะถามคุณลูกนอนว่าเจอไหม ถ้าไม่เจอก็ จะเข้าหลังบ้าน ฟังกันก่อนหน่อย อ๋อเดี๋ยวเข้าไปก็ได้แป๊บนึง ไม่ใช่มือใหม่ใส่โคค่ะคุณลูกหนอนคือใส่ไปแล้วน่ะตอนจะขึ้นน่ะมันเด้งออกไม่รู้มันเด้งอะไร แล้วก็ไม่ได้เข้าหลังบ้านได้เปิด เดี๋ยวเรามาเตรียมผัดนะคะ เพราะว่าเราเตรียมเครื่องแล้วเราแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวสุขออนุญาตแป๊บหนึ่ง อะไรมีอะไรมาเนี่ยหน้าจออีกอะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามามามาทำไข่ดาวกันก่อนนะคะ เดี๋ยวสุภาทำไข่ดาวก่อน ไม่ล้างกระทะนะ <laughs> กระทะเก่า กระทะกระทะผัดผักเพิ่งเสร็จ เดี๋ยวมาทำไข่ดาวกันก่อนนะคะ อ่ะเปิดแก๊สได้ยังนี่ วันนี้จะกินไข่ดาวนะคะ ไข่ดาวกับไอ้นั่น กับกะเพรา ผัดพริก ผัดพริกเผาหมูกรอบ โอ้ยพูดผิดอีกแล้ว บอสไปใส่แล้ว แล้วก็มาบ่นให้ <laughs> เข้าไปแล้วเห็นใส่เนี่ย มันเด้งออกไม่รู้เป็นอะไรน่ะ เอาไข่ลูกเดียวพอเด้อกินได้หมดเนาะ คุณลูกหมูสวัสดีค่ะ ดูดู ดูมาขี้เกียจ มันหนาวไม่ล้างกระทะเลย กระทะกระทะขึ้นขอบเลย นะคะ ไม่เป็นไรหรอก โอ้ยติดเนี่ย ขอบคุณนะคะ ไหม้ก่อนแล้ว มันเป็นอะไรกับตะหลิวเนี่ย กระทะไหม้ก่อนนะ ไฟแรงเกินไป สวยอยู่นะ เดี๋ยวนะคะ ไปล้างกระทะแป๊บนึง เปิดไฟแรงเกินไป โอเค เสร็จแล้ว <laughs> เอางั้นแบบว่า เอางั้นเหรอเอาพอหำหามนี่ใช่ไหม เอาพอหำหามนี่ใช่ไหม ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะ หมูหมูกรอบก็มันอยู่แล้ว เอากระเทียมมาไป ไม่ใส่ไม่ใส่นั่นนะคะไม่ใส่หัวหัวใหญ่นะคะไม่ชอบ แก๊ส อ่านะคะ แล้วก็เตรียมน้ำด้วยนะคะ ไม่ต้องให้กระเทียมสุกนะคะเดี๋ยวมาค่ะ เอ่อพริกเผา พริกเผาทำไมเป็นอย่างนี้บอส ขึ้นมาเหรอ พริกเผาอยู่ในขวดอยู่นะคะ เรามาใส่เครื่องปรุงนะคะ ไม่มีผงนัว น้ำตาล แล้วก็ ไอ้นั่น กินให้หมดไง ถ้าทำแล้วกินให้หมดนั้นไม่อร่อยนะ อันนี้ก็เป็นโหระพากับหมูกรอบนะคะ คือไม่ใส่หอมหัวใหญ่ไม่ชอบ นะคะ แล้วก็ผ่อนแก๊สนะคะ เบาๆ กินหมดไหมเนี่ย มันเป็นวันนี้กินไปชิ้นหนึ่งแล้ว ไก่น้อย <laughs> ไก่น้อย อ่า แล้วตัดไฮไลท์แป๊บนึง นะคะ แล้วก็ได้ผัดพริกเผาหมูกรอบไปนะคะ อืม เมนูง่ายๆนะคะวันนี้ ผัดพริกเผาหมูกรอบ แล้วก็ขอจานแล้วกันนะ แห้งๆนะคะ แห้งๆ เดี๋ยวข้างหนึ่งก็จะใส่ข้าว ข้างหนึ่งก็จะใส่ไข่ อะไรนะคะบอส ว่าอะไร <laughs> โอ้ยบ่เอาน้ำดอก จะให้ไม่กินตีสองอีก โอ้ย โอ้ยเนาะ อันนี้ไข่ดาว เดี๋ยวจัดจานนะคะ โอ้ยเนาะ มีข้าวไหมล่ะ <laughs> มีข้าวไหมล่ะพี่น้อง <laughs> มีข้าวบ่ล่ะเหรอ ข้าวยังเหลือนิดนะ เหลืออยู่ หุงตั้งแต่วัน วันไหนจะบอลที่สัวหุงข้าวกินนะ เมื่อวานได้กินอะไร ของเมื่อวานหรือเปล่า <laughs> เอาข้าวเอาข้าวให้แล้ว ข้าวหอมมะลิหุงจะแฉะหน่อยนะคะ อ๋อ กินให้หมด แล้วก็ เอาไข่ดาวลงไปนะคะ ไข่ดาวไป โอเค อันนี้เป็นน้ำซุป คงตัดไฮไลท์เสร็จเลยนะคะบอสเนาะ เดี๋ยวสุจะขออนุญาตลงนะคะ สุจะขออนุญาตลงช่องนี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นช่องอ่ะ ศุภลักษณ์สองนะคะ นะคะ แล้วก็ แกะน้ำซุปแป๊บหนึ่งค่ะ ขอยี่สิบห้านาที น้ำซุปไม่ร้อนเลยเดี๋ยวต้องเอาน้ำร้อนมาใส่นะ อุ่นน้ำซุปแป๊บหนึ่งก่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณนุ่นหนอนนะคะขอบคุณบอสนะคะ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เบื้องบนนะคะ เดี๋ยวสุขออนุญาตลงไลน์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ